วันนี้จะเป็นต้นอะไรมารับชมกันเลยค่ะ เขาก็เขียนมาแบบนี้นะว่า กรุณาตั้งขึ้นนะคะ ตั้งขึ้นแบบนี้ นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะแบบตั้งขึ้นแบบนี้แหละนะคะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะคะ และสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและช่องทาง YouTube Channel สวนครีมโอ Cream-O Garden ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับนุ้ยและสวนครีมโออีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้ยมาแกะกล่องรีวิวสั่งซื้อบอนสีออนไลน์มานะคะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่านุ้ยสั่งบอนสีมาจากในกลุ่มบอนสีต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายกลุ่มมากๆเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็โปรดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ
บอนสีต้นนี้คือบอนสีหงษ์หยกนะคะ น้องมีใบเดียว บอนสีหงษ์หยกต้นนี้นะคะ นุ้ยซื้อมาในราคา สองร้อย บาท รวมค่าส่งแล้วนะคะ มีใบเดียว น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวโตขึ้น เดี๋ยวนุ้ยจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ บอนสีหงษ์หยก บอนสีนางพลิ้ว บอนสีกวนอู บอนสีเงากวนอู บอนสีฮองเฮานะคะ คือเขาจะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ ตอนเล็กๆอาจจะแบบ แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ เดี๋ยวตอนโตนุ้ยจะมารีวิวอีกทีนึงนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ อนาคตไม่มีบอนสีร้อยกว่าสายพันธุ์มาแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ